คัน God of River เทพเจ้าแห่งสายน้ำเดี๋ยวมาดูนะครับ God of River ไปกันไป เอ้ยไปละ God of River นะครับ Power Lift สูงนะครับ และ action สวยนะเป็นคันกาวไฟด้ามก๊อกเคลือบ นะแล้วก็ราคาผมพูดตรงๆว่า ราคาย่อมเยานะครับ สามารถบังคับปลาง่ายนะครับซ้ายขวาได้สบายโอ้เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะปลานิลไซส์ไซส์โลนะครับ นะครับไซส์โลครับ ไซส์โลขึ้นมาแล้ว ไซส์โล คันสวยๆคันใหญ่ๆ ความโค้งของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ยกได้สบายนะนี่ปลานิลนี่ไซส์โลนะครับไม่ใช่ไซส์ ห้าหกขีดนะครับนะครับไซส์โลเลย นะครับนี่โอเค God of River ตัวนี้เหมาะสำหรับงานแนวสปิวแนวหน้าดินแนวธรรมชาติหรือสิบฟุตตีไกลสายเหมาสายแข็ง ได้สบายต้องการความโค้งสวยงาม ไกด์นะครับค่อนข้างที่จะถี่นะครับเป็นไกด์ทรงเค นะสวยตีไกลรับรองเลยขอฝากด้วยนะครับ God of River โดนี่ครับ ไซส์สวยๆไซส์งาม โอเคครับ จัดไปครับ God of River คันระยะสิบฟุตสายยาวไม่ควรพลาดมีตั้งแต่หก เจ็ด แปด เก้า สิบรับรองสปิวสายยาวสายเหมาสายแข็งไม่ควรพลาด God of River